สวัสดีครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้งานโปรแกรม FastzyCreate กันนะครับ ในการสร้างเป็นคลิปวิดีโอแบบอัตโนมัตินะครับ เราติดตั้งโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเพิ่งคลิก FastzyCreate มาก็จะเจอหน้าจอแบบนี้แล้วนะครับแล้วก็เราก็ต้องเตรียมคลิปวิดีโอของเรานะครับ ที่ถ่ายเป็นแนวตั้งนะครับ เราอาจจะถ่ายกับมือถือก็ได้ หรือว่าถ่ายกับกล้องก็ได้นะครับ ในตัวอย่างเนี้ยผมก็ถ่ายกับมือถือนะครับ ผมจะยกตัวอย่าง 2 คลิปนี้ก็แล้วกันเนาะเราลองดับเบิลคลิกดูก่อน
มีทักษะในการเขียนโปรแกรมภาษา Python เอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นในวงการหุ่นยนต์
ในคลิปวิดีโอเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการพูดนะครับ เป็นคลิปวิดีโอให้ความรู้ต่างๆ ถ่ายเป็นแนวตั้งนะครับ ผมใช้สัดส่วนในคลิปนี้ก็คืออยู่ที่ 1080 นะครับ1080คูณ1920 นะครับ ก็จะเป็นแนวตั้ง9:16 เนาะสัดส่วน 9:16 หรือว่าใครจะเอาไปเข้าโปรแกรมตัดต่อก็ได้แล้วค่อย export ออกมาให้เป็นแนวตั้งนะครับสัดส่วน 9:16 แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน คือเราจะตัดต่อหรือไม่ตัดต่อก็ได้อยู่ที่เรานะครับ เช่นถ้าเกิดว่าเราถ่ายอัดกับมือถือแล้วเนี่ยเรามีการพูดผิด เราก็การจะตัดคำบางคำออกเนี่ยแล้วก็เอาไปเข้าโปรแกรมตัดต่อก่อนเพื่อตัดคำนั้นออก แต่ว่าเวลาอัดเนี่ยเราก็จะอัดแบบ clean clean เขาเรียกว่าไม่ใส่เอฟเฟกต์ไม่ใส่พวกสติกเกอร์อะไรนะครับ เราอาจจะใส่ได้แค่ฟิลเตอร์เพื่อปรับสีของตัววิดีโอเนี่ยให้เป็นโทนที่เราต้องการนะครับอันนั้นก็คือสามารถทำได้ในโปรแกรมตัดต่ออยู่แล้ว เพราะลักษณะวิดีโอที่เราจะมาใช้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบ clean clean ไม่มีแคปชั่นไม่มีเสียงเพลงนะครับ มีเสียงพูด pure ๆแบบนี้เลย อันนี้คือเป็นวิดีโอตั้งต้น
ใครมีทักษะนี้ยังเป็นที่ต้องการของตลาดครับ ทักษะ
เวลาเราเอาใส่โปรแกรม FastzyCreate แล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะใส่แคปชั่นให้อัตโนมัติ มันจะใส่เสียงเพลงให้อัตโนมัตินะครับ สามารถจะใส่เฟรมเป็นเฟรม overlay นะครับ เอามาทับวิดีโอเราก็ได้ด้วยเหมือนกันแต่ว่าตัวตั้งต้นของเราเนี่ยมันจะต้องเป็นแบบ clean clean อ่ะคราวนี้วิธีการใช้งานก็คือ เราก็มาที่ select video content แล้วก็ไปเลือกไฟล์วิดีโอเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้เราเซฟไว้ที่ document ก็เลือกเป็น 2 ไฟล์นี้นะครับสังเกตนิดนึงว่าชื่อไฟล์นะครับ เดี๋ยวอธิบายชื่อไฟล์นิดนึง มันจะมีคำว่า underscore นะครับ จะมีตัวอักษร underscore เนี่ยคั่น ตัว underscore เนี่ยเอาไว้แบ่งแยกบรรทัดนะครับ แคปชั่นของเราเนี่ยมันจะมีได้ 2 บรรทัดในแคปชั่นที่จะแปะอยู่บนคลิปวิดีโอเนี่ยมันจะมีได้แค่ 2 บรรทัด เพราะฉะนั้นตัว underscore จะเป็นตัวแบ่งบรรทัดเองนะคำว่าภาษา Python เนี่ยจะอยู่บรรทัดที่ 1 แล้วก็ทักษะอนาคตเนี่ยก็จะอยู่บรรทัดที่2นะครับ เราก็อาจจะต้องคิดแคปชั่นที่มันเจ๋งๆ ที่มันโดนๆน่ะเพื่อเอามาแปะบนไฟล์วิดีโอของเรานะครับ โดยวิธีการที่ตั้งแคปชั่นเนี่ยก็คือตั้งเป็นชื่อไฟล์ได้เลยนะครับนี่คือความสะดวกของการใช้งานโปรแกรม FastzyCreate นะครับ แล้วตัวโปรแกรม FastzyCreate มันก็อ่านจากชื่อไฟล์นี่แหละเอาไปทำเป็นแคปชั่นให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ อ่ะคราวนี้เราก็เลือก 2 ไฟล์นี้ Open แล้วก็เลือก Select Output ผมก็จะเซฟไว้ที่เดิมนะครับเซฟไว้ที่โฟลเดอร์ Document แค่นี้เองนะครับ ขั้นตอนที่ 1 กับ 2 เนี่ยเป็นขั้นตอนที่ จำเป็นต้องทำคือเลือกไฟล์วิดีโอต้นฉบับ แล้วก็เลือก Output ที่จะเซฟลง ส่วนขั้นตอนที่ 3 4 5 เนี่ยเป็น optional นะครับ มีวงเล็บก็คือ จะใช้งานหรือไม่ใช้งานก็ได้นะครับ เช่นอะไรบ้างก็คือเช่นการใส่ text background text background พื้นหลังก็คือ background พื้นหลังของแคปชั่นอะว่าจะเอาเป็นสีไหนนะครับ อย่างเช่นตัวแคปชั่นเนี่ยเป็นสีขาวและพื้นหลังของตัวแคปชั่นเนี่ยจะเป็นสีอะไรนะครับ ก็มาเลือกตรงนี้ แล้วตัว frame overlay ก็คือเป็นเฟรมเป็นรูปภาพที่จะเอามาทับบนตัววิดีโอคล้ายๆสติกเกอร์นะครับ อันนี้คือ frame overlay ก็จะมี template ให้เลือก แล้วก็ select audio background นะครับ ก็คือเสียงเพลงพื้นหลัง นะครับ อย่างในคลิปเนี่ยก็จะเป็นคลิปของการพูดอย่างเดียวนะเป็นคนพูดมีเสียงพูดอย่างเดียว เพราะฉะนั้นผมก็จะใส่เพลงพื้นหลังเข้าไปนะครับ ผมจะเลือกเป็นไฟล์ MP3 เข้าไป เพื่อให้มันมีอารมณ์หน่อยนะครับเวลาฟังคลิปวิดีโอเนี่ย ผมก็จะเลือกเป็นเพลงนี้ เพลงเนี่ยก็จะ สามารถดาวน์โหลดได้นะครับจากอินเทอร์เน็ต หรือว่าใครมีเพลงประจำช่องประจำตัวเองอยู่แล้วก็เอามาใช้ได้เป็นไฟล์ MP4 นะครับโทษครับเป็นไฟล์ MP3 แล้วตัว Audio Mode เนี่ยจะแบ่งเป็น 2 โหมดนะครับ โหมดแรกคือโหมด Replace Replace Background Audio ก็คือมันจะทำการลบเสียงต้นฉบับก่อน แล้วแทนที่ด้วยเพลงใหม่ที่เราใส่เข้าไป นะเพราะถ้าเกิดว่า คลิปวิดีโอของเรามันเป็นคลิปพูดอย่างเงี้ยถ้าเรามาเลือกเป็นโหมด Replace เนี่ย เสียงพูดจะหายไปเลยนะ เพราะมันจะลบของเก่าออก แล้วก็ มันจะเอาเพลงใหม่ใส่เข้าไป เพลงใหม่ที่เราเลือกเนี่ยใส่เข้าไปแทนนะครับ มันก็ไม่เหมาะกับการใช้งานโหมด Replace ถ้าเกิดว่าเป็นคลิปพูด แต่ถ้า เป็นคลิปพวกถ่ายรีวิวสินค้า เป็นคลิปที่ไม่มีเสียงพูดนะเราถ่ายวิวถ่ายอะไรเงี้ยอย่างนั้นเราใช้โหมด Replace ได้นะครับ แล้วเราก็สามารถจะเปลี่ยนเพลงได้ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะใน ตัวอย่างนี้เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นโหมด insert insert ก็คือ เสียงต้นฉบับไม่หายนะเสียงพูดยังอยู่ แต่เรามีเสียง audio ที่เราเลือกเข้าไปเนี่ยเป็น background เบาๆแค่นั้นเอง โหมด replace เนี่ยเวลาเรา insert วิดีโอเข้าไปเนี่ยเสียงจะเต็ม 100%เลยนะเพราะมันจะลบของเก่าแล้วเอาเพลงใหม่ใส่เข้าไปเสียงดังเต็มร้อย ส่วนโหมด insert เนี่ย เพลงใหม่ที่เราใส่เข้าไปจะดังเบาๆนะครับ จะดังเบาๆเป็นพื้นหลังแค่นั้นเองเพราะเสียงพูดที่มันอยู่ในต้นฉบับจะยังคงอยู่นะครับโอเค ผมก็จะเลือก option 3ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็กด Start ได้เลยนะครับ รอโปรแกรมมันประมวลผลนะครับ ความเร็ว ขึ้นอยู่กับสเปคของคอมพิวเตอร์นะครับในการประมวลผลแล้วก็ขึ้นอยู่กับความยาวของวิดีโอด้วย นะถ้าวิดีโอเนี่ยมีหลายนาทีนะวิดีโอต้นฉบับของเราเนี่ย หลายนาทีมันก็จะยิ่งใช้เวลาในการประมวลผลนานหน่อยนะครับแล้วก็สเปคเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยแรงไม่แรงนะครับถ้า ไม่แรงก็ต้องใช้ประมวลผล นานหน่อยนะอันนี้ก็คือ รอจนกว่ามันจะเสร็จ แล้วก็สามารถจะดูเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ได้นะครับ เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ ในเปอร์เซ็นต์ที่อยู่ในโปรแกรมตรงนี้นะครับมันจะเขียนว่าไฟล์1 of 2เพราะว่าเมื่อกี้เราเลือกเป็น2ไฟล์ถูกไหมตอนนี้มันกำลังประมวลผลไฟล์ที่1อยู่ แล้วก็ในรายละเอียดของการประมวลผลไฟล์ที่1เนี่ยเราสามารถจะดูได้ที่หน้าจอ ดำๆแบบนี้นะครับ ตรง T เปอร์เซ็นต์นะครับก็จะเป็น เปอร์เซ็นต์การทำงานของไฟล์ที่1ก็รอให้มันครบ 100% แล้วก็เดี๋ยวมันจะขึ้นอีกแถบบาร์หนึ่งสำหรับไฟล์ที่2นะครับก็รอจนกว่ามันจะเสร็จ ตอนนี้โปรแกรมก็ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกดโอเคแล้วก็เราไปเปิดโฟลเดอร์ที่เราเซฟไว้นะครับเราจะได้มา2ไฟล์วิดีโอนะครับที่มีคำว่า output นำหน้าเพื่อให้รู้ว่าอันนี้คือ ผลลัพธ์คือ output จากโปรแกรม FastzyCreate นะครับเราลองคลิกไฟล์แรกดูก่อน
มีทักษะในการเขียนโปรแกรมภาษา Python เอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นในวงการหุ่นยนต์เนี่ยเขาก็สามารถเอาไป
เห็นไหมฮะเมื่อกี้นะครับจะขึ้นแคปชั่นเนี่ยพร้อมกับเสียงเพลงนะครับ
เขียนโปรแกรมภาษา Python เอา
จะมีเสียงเพลง background พื้นหลังที่เราใส่เข้าไปนะฮะ
ไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นในวงการหุ่นยนต์เนี่ย
ส่วนแคปชั่นเนี่ยจะขึ้นประมาณ5วินาทีแรกนะครับเพราะว่า เราไม่ต้องการให้แคปชั่นเนี่ยบังทั้งคลิปวิดีโอนะครับเพราะว่าบางทีเราต้องการจะ present สินค้าหรือว่า พูดรีวิวสินค้าเนี่ยต้องการให้เห็นสินค้าเต็มๆชัดๆแต่ว่าแคปชั่นจะอยู่5วินาทีแรกเพื่อดึงความสนใจนะครับของผู้คนของกลุ่มเป้าหมายของเราแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ สังเกตว่าตำแหน่งของ ข้อความเนี่ยก็จะ อยู่2บรรทัดนะครับคำว่าภาษา Python เนี่ยก็จะอยู่บรรทัดแรก underscore เนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ที่บอกให้โปรแกรมรู้ว่าจะมีการขึ้นบรรทัดใหม่ แล้วก็มีคำว่าทักษะอนาคตเนี่ยก็จะ เรียงแบบนี้ เพราะฉะนั้นแคปชั่นตรงนี้สำคัญนะครับเราก็จะต้องคิดแคปชั่นที่มันโดนๆที่มันโดนใจกลุ่มเป้าหมายเรานะครับเพราะว่าพื้นที่มันจำกัดนะครับเราก็ตั้งเอามาตั้งเป็นชื่อไฟล์แบบนี้ได้เลยคิดคำที่มันสั้นๆกระชับได้ใจความโดนๆเอามาใช้เลยนะครับ ไฟล์ที่2มาดูไฟล์ที่2นะครับ
ใครมีทักษะนี้ยังเป็นที่ต้องการของตลาดครับ ทักษะนั้นก็คือทักษะการควบคุมหุ่นยนต์หรือว่า
สังเกตนะครับว่า ไฟล์ที่2เนี่ย บรรทัดที่2เนี่ยจะค่อนข้างยาวนะครับคำว่าถ้าไม่อยากถูกมันแย่งงานเนี่ยมันจะเป็นข้อความที่ค่อนข้างยาวเพราะฉะนั้นตัวอักษรมันจะถูกบีบให้เล็กลงให้เล็กลงนะครับ ถ้าเราไม่ชอบยาวๆแบบนี้เราอาจจะเปลี่ยนคำใหม่ก็ได้ให้มันสั้นๆเป็น2บรรทัดที่สั้นๆโดนๆได้ใจความนะครับตรงนี้ก็คือแล้วแต่ว่าเราจะตั้งเป็นข้อความอะไรนะ คราวนี้โปรแกรม FastzyCreate เนี่ยก็สามารถจะทำงานได้เป็น 10 คลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยนะครับนั่นหมายความว่าเราอาจจะ insert ไปพร้อมกันเลย 10 คลิป จากนั้นเราก็ออกไปเดินชิลออกไปซื้อกาแฟ ออกไปธุระก่อน ปล่อยให้โปรแกรมมันทำงานเอาไว้นะครับกลับมาปุ๊บก็ได้งานนี่ก็คือประหยัดเวลาของเราไม่ต้องมานั่งตัดต่อเองทีละคลิปทีละคลิปถูกไหมฮะเราได้ output แบบนี้มาเป็น 10 คลิปวิดีโอแล้ว ถ้าเรามีคลิปวิดีโอตั้งต้นเนี่ยเยอะแค่ไหน ยิ่งเยอะเราก็จะยิ่งได้รูปแบบของ output เนี่ยหลากหลายมากขึ้น คือคลิปเดิมเนี่ยคลิปเดียวกันเนี่ยเราสามารถเอามาทำซ้ำได้หลายรอบนะครับ คลิปแรกเราอาจจะเปลี่ยนแคปชั่นเป็นข้อความหนึ่งคลิปที่2ก็อาจจะเป็นข้อความใหม่ เป็นข้อความใหม่เป็นเพลงใหม่ เป็นเฟรมใหม่ เห็นไหมคลิปวิดีโอตัวเดียวกันเนี่ยที่เป็นแบบพื้นๆ อัดกับกล้องมือถือแล้วสามารถเอามาใช้ซ้ำได้หลายรอบนะโดยการปรับเปลี่ยน packaging ใหม่นะเปลี่ยนแคปชั่นใหม่ สีพื้นหลังของแคปชั่นเปลี่ยนใหม่ก็ได้ หรือว่าเปลี่ยนเพลง background ใหม่ก็ได้เห็นไหมเอามาทำซ้ำได้หลายรอบแล้ว เวลาทำซ้ำเนี่ยนั่นก็คือไฟล์ใหม่ นั่นก็คือไฟล์วิดีโอใหม่ของเรานั่นเองนะครับเราก็สามารถเอาไปโพสต์ในโซเชียลมีเดีย ยิงหากลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยได้หลายรอบโซเชียลมีเดียมันก็จะสุ่มคลิปวิดีโอของเราเนี่ยขึ้นมาแต่ละรอบแต่ละรอบเนี่ยไม่ซ้ำคนเดิมอยู่แล้วนะครับ เพราะตรงนี้คือประโยชน์ของการใช้โปรแกรม FastzyCreate ครับ